A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. อืม Johnny Johnny yes Papa Eating sugar no Papa เออ Telling lie no Papa Open your mouth ha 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 Captain Finger Captain Finger where are you? Here I am, here I am, how do you do? โอ้โห No เออแม่รักหนูนะเออเย้ ย่า พ่อก็รักหนูนะ โอ้พ่อไปหาค่าเป็นเพื่อนให้หนูไง โอ้ เอ้ยโอ้โหโอ้โหดิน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  ถีบใหญ่เลย โอ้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  ถีบถีบไอ้ถีบให้ถีบไอ้ถีบถีบ อ่ะ ถีบใหญ่เลยตึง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  เอาเพลงอะไรอีก ปลาดุกกระดุกกระดิก ปลาดุกกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกอะไรจริงเฮ่ ไม่ชอบเหรอ ปลาดุกกระดุกกระดิก ปลาดุกกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกอร่อยจริงเฮ่ ทะเลลำพานไปจับปูม้าคว้าปูทะเลเฮ่ โอ้ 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 โอ้โห happy happy โอ้ อืมลิ้นนี่เนี่ย โอ้ อืม จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนไป จ้ามาฮีนอนไปหลับไป โอ้ โอ้ จะเออละฮีนอนเปหลับไปน่ะเร็ว หนูก็นอนเปหลับไปมั่งสิลูก อืม ตึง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 